หากว่าหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะนักเรียนที่เพิ่นเรียนแล้วแล้วเรียนถึงการศึกษาภาคบังคับแล้วก็บ่มีการไปเรียนต่อและก็ไปขายแรงงานนะคะหลังจากที่ไปขายแรงงานแล้วแล้วค่ะรายได้ก็อาจจะหน่อยนะคะคุณผู้ชมซึ่งทางจัดหางานอยู่ที่จังหวัดนครพนมเพิ่นก็เลยนำกลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะมาจัดอาชีพมาสร้างรายได้เพื่อที่จะยกระดับฝีมือแรงงานเพื่อที่จะออกสู่ตลาดแรงงานและก็ให้ได้ค่าจ้างที่ได้หลายขึ้นนั่นเองรายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปัญหานักเรียนไม่ได้เรียนต่อหลังจบภาคบังคับ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่จังหวัดนครพนมโดยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง พยายามแก้ไขเพื่อให้นักเรียนเหล่านี้ได้มีโอกาส มีรายได้ มีอาชีพที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้
โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับนะคะซึ่ง เป็นโครงการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะซึ่งท่านได้ เริ่มโครงการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ ช่วยนะคะผู้ปกครองนักเรียนซึ่งมีฐานะที่ยากจนนะคะหลังจบการศึกษาแล้วไม่ได้เรียนต่อก็จะประกอบอาชีพที่เป็นคนงานทั่วไปซึ่งสวัสดิการอะไรก็อาจจะไม่ได้เท่ากับที่น้องที่ได้ฝึกทักษะนะคะฝึกอาชีพซึ่งฝึกอาชีพก็จะประมาณช่วง สามถึงหก เดือนนะคะแล้วแต่อาชีพนะคะที่ประชุมในวันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะประชุมชี้แจงผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะหรือว่าครูแนะแนวให้ไปแนะนำนักเรียนที่ขาดโอกาสนะคะนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเข้ามาเรียนต่อนะคะว่า ในการเรียนต่อเนี่ยจะ ตำแหน่งนะคะหรือว่าอาชีพอะไรที่น่าสนใจก็จะได้รับ ทราบจากวิทยากรนะคะวิทยากรก็คือจากทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นครพนมของเรานะคะว่าตอนนี้ก็คือให้ให้นักให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางในการว่าเขาอยากประกอบอาชีพหรือฝึกอาชีพอะไรนะคะซึ่งทางสถาบันก็มีอาชีพที่จะรองรับอยู่แล้วนะคะในในส่วนของความร่วมมือนะคะเราก็ได้รับความร่วมมือทั้งจากครูแนะแนวนะคะที่แนะนำให้น้องเข้ามาเรียนต่อนะคะแล้วก็จะมี หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานนะคะอย่างเช่นสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะซึ่งจะเกี่ยวกับค่าจ้างนะคะทางพมจ.นะคะคือมาให้ให้การช่วยเหลือนะคะอย่างเช่นขาดรายได้ในช่วงที่ที่มาฝึกนะคะก็จะมีค่าชดเชยให้ประมาณนี้ค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นครพนมนะครับก็จะเปิดฝึกอบรมนะครับในหลักสูตร เตรียมเข้าทำงานนะครับสาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับสาขาช่างบำรุงรักษารถยนต์สาขาช่างเดินสายไฟฟ้าในอาคารสาขาช่างเชื่อมอาโลหะด้วยมือและสาขาช่างแต่งผมสตรีนะครับระยะเวลาการฝึกสามเดือนนะครับฝึกในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสองเดือนและฝึกในสถานประกอบกิจการหนึ่งเดือนนะครับช่วงระหว่างการฝึกนะครับแล้วก็จะมีค่าอาหารกลางวันให้นะครับวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับแล้วก็ มีหอพักให้ฟรีนะครับ ฝึกอบรมก็คือเราจะฝึกตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะครับเราจะเน้นเป็นสาขาสาขาเน้นปฏิบัตินะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเน้นปฏิบัติครับทฤษฎีอีกนิดหน่อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับก็มีครูคอยคอยสอนนะคอยประกบอยู่ตลอดเวลานะฝึกอบรมให้จบไปแล้วก็มีงานมีทักษะฝีมือแน่นอนซึ่งถ้าหากสนใจนะครับก็เชิญชวนนะครับ เยาวชนนะที่จบการศึกษาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปจนถึง ยี่สิบห้า ปีเข้าฝึกอบรมได้นะครับโดยสามารถติดต่อที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานได้โดยตรงนะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช นครพนมนะครับแล้วก็หรือ Facebook สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นครพนมหรือนะครับสมัครผ่านทางนะครับทางพื้นที่เขตการศึกษานะครับ
เราจะเห็นว่าการขับเคลื่อนงานในโครงการนี้เป็นการบูรณาการหลายภาคส่วน เพื่อช่วยให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายได้กลายเป็นแรงงานที่มีทักษะมีมาตรฐาน ซึ่งเมื่อจบไปแล้วมีสถานประกอบการรองรับ หรือจะประกอบอาชีพด้วยตนเองก็ได้